อินสติกอตตะกะโบเรวิกอตจับชาดิพอชาดิโดเดโบเฮ้ย โอ้โหเฮ้ยกูเบื่อบอทเกมนี้ว่ะเฮ้ยคนดูแม่งเอ้ย Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวู้ฮู้ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม carx Street กันอีกแล้วนะ เป็นเกมแนวขับรถนะฮะ Open World คล้ายๆกับเจ้าตัวเกมNeed for Speed Most Wanted นะแต่ว่าเราเล่นอยู่ในเกม carx Street นั่นเองนะครับ เกมนี้ก็ มีให้เล่นในส่วนของมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์ PC แล้วนะอันนี้เป็นเวอร์ชั่นคอมพิวเตอร์ PC นะท่านผู้ชมนะผมซื้อมาราคาประมาณ500 กว่าบาทนะบอกเลยว่าภาพสวยสุดจัดประหลัดบอกประหลัดยังลาออกแล้วก็บอกว่าสุดจัดคนดูโคตรตึง มาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ ตอนนี้เราเอาซีวิกมานะท่านผู้ชมนะนี่คือผู้เล่นคนอื่นนี่เมื่อกี้นี่ผมเห็นแวบๆนี่ว่าเฮ้ย เฮ้ยเราไปเล่นออนไลน์ได้ด้วยนะคนดูนะ เอาละเอาละคนดูนี้เรากดทงกด tab อะไรพวกนี้ได้นะ control อะไรพวกนี้ได้นะหมดเลยนะครับ เปิดไฟอะไรเงี้ยนะครับกดได้นะกดปุ่มเนี้ย traction on traction off อะไรเงี้ยนะครับเนาะเอาเว้ยเอาเว้ยเดี๋ยวเราจะไปเล่นตาม quest สักหน่อยละกันเย้ อันนี้ไอตรงนี้คือผู้เล่นทั่วไปนะเราสามารถเปิดห้องโหมดออนไลน์ก็ได้ไปเจอกับคนอื่นก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่สะดวกเนาะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> มาว่าเราจะมาเล่นแบบ เขาเรียกว่า quest ปกติเราก่อนดีกว่านะท่านผู้ชมนะเราซูมดูได้นะครับโอ้โหเมืองโคตรดีแต่ภาพสวยจัดเลยนะใครที่เคยเล่นบนมือถือก็อาจจะคุ้นชินนี่ครับท่านผู้ชมนะแต่วันนี้เราจะมาเล่นบนมือถือละกันพร้อมแล้วโอเคเราไปจอยครับดีกว่าเพื่อเราที่จะไปแบบว่าเล่นคลาสหนึ่งใน Union ตัวนี้นะครับ เอาเว้ยไม่เข้าไม่ได้วะ อ๋อทำไมเข้าไม่ได้ล่ะไอ้หนุ่ม ทำไมเข้าครับพี่ไม่ได้ บ้ากะ จอย1,000 CR อ้าวรถเราก็คาร์ถึงเนี่ย153โอเค140 Enter เดี๋ยวเรา อ้าว ไปไม่ได้วะคนดูแป๊บหนึ่งนะทำไมไปไม่ได้อะ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ บัตรเติมเกมคุ้มๆ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือนตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น มันไม่ให้เราไปใน sprint คืออะไรวะ เราต้องขี่มารับ quest เองเหรอ ลอง fast travel มาตรงนี้ดิ เฮ้ย เกม แกน่ะเล่นฉันหนักมากเลยนะเพื่อน มา ออกซ้ายแน่นอนตรงนี้ map มันอยู่ใกล้ๆนะครับ อุ๊ย ไหนเว้ยไหนเว้ย ดูดิ ดูดิ โอเค map มันอยู่ตรงนี้ นี่นี่ไอ้นี่มันอยู่นี่ เอาเว้ยทำไมเข้าไม่ได้วะ เฮ้ย ขี่ไปก่อนดูดิ ดู กดซิงกดซิงเฮ้ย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 ใครมันซิ่งมาน่ะ เอาจัด อ้าวเรื่องไอ้หนุ่มนี่ หรือเลเวลเรายังไม่ถึงว่าคนดูเลยเปิด quest ไม่ได้นะคนดูผมดูก่อนดิ น่าจะวิวไม่ถึงนะเปิด quest ไม่ได้นี่คลาส2นะอันนี้คลาส1ไปเล่นในนี้ก็ได้วะเฮ้ย อุ้ย ดูดิดูดิเดี๋ยว แป๊บนึงนะ ไอ้ตัวนี้ F ถาวิวไม่ได้นะคนดูแสดงว่าวิวผมยังไม่ถึงนะครับ หรือยังไม่ได้นะครับก็อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเล่น sprint ตรงนี้แล้วกัน ไป ไป M B M ตาเดตาเดเตอเดปา M B M วู้ Start range ครับสวย จอยขับครับบากา มาเว้ยวู้ฮู้ ลงไปครับน้องแรงจะซิ่ง เฮ้ยหนู โอ้โหซีวิกเราไล่อยู่นะครับ มาดิมาดิ ในตัดครับ ลากรอบจะจานลากรอบจะจานคนเรา เย้สโลครับ นี่ใช้วิธีการเบี่ยงสวยในตัดครับ เอาเด้เอาเด้รับรองมาซิงรับรองมาซิง มาเด้มาเด้ซีวิกพี่ก็แรงอยู่แล้วน้องถอยไปครับ Yeah come on baby ชะลอชะลอ สวยโว้ อ้าวเรื่องวิ่งข้างหลังมาแล้ว ในตัดสักหน่อยละการ ติดไม่ได้เว้ยตูตูนไม่ได้ตูตูนไม่ได้เลยอันนี้ตอนนี้ ตูตูนเอาเว้ย เอเบเทเดบา M B M อันโตเดตีเดพูด R M B M วู้ฮู้ เว้ยเว้ยเว้ยโอ้โหเกือบโดนนั่นน่ะเมื่อกี้ ไอ้ อย่างเงี้ยเกือบไปแล้วเมื่อกี้นี้ สวยครับขวาหน่อยอร่อยจัดนี่โค้งนี้บอกเลย เย้เข้าเส้นชัยชิวๆรับรองว่าซิ่งรับรองว่าซิ่งไอ้หนู ไอ้หนูอาจจะบอกอะไรให้นะ <laughs> เอาเว้ยเอาเว้ย โอเคขับ2ครับเรียบร้อย Very good level progress Very good นี่อ้าวเรื่อง วู้ฮู้ ดูดิอ่านต่อไปจริงๆเราทำ quest อื่นก็ได้นะแต่เราจอยขับตรงนี้เราก็จะไปใส่กับมันเรื่อยๆแล้วกันนะ ไป fast travel เรา จอยครับคลาสหนึ่งนะท่านผู้ชมคือมือถือผมเล่นไปไกลแล้ว <laughs> แต่แม่งก็เล่นสักหน่อยแล้วกันเพราะว่าเอ้ยแต่คอมภาพสวยไงผมก็พลาดไม่ได้นะครับที่จะมากลับมาเล่นเกมนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ผมว่าไม่นานหรอกมือถือน่าจะแบบปรับกราฟิกด้วยเหมือนกัน ไป มันน่าจะ sync รหัสกันได้เว้ย มือถือกับคอมเนี่ยเสียดายรหัสแบบเล่นบนมือถือโคตรโคตรโคตรแบบโคตรโหดอ่ะ ลงไปครับพี่โอ้แต่บนคอมมันเนี่ยควบคุมดีกว่าบนมือถือเยอะเลยนะ ผมพูดเลย มันเล่นง่ายกว่านะฮะ เนี่ยผมเล่นบนคอมปุ๊บแม่งเล่นง่ายจัดเลย เอาดิสวยนี่เป็นไงล่ะใช้วิถีนินจา เอาเว้ยเอาเว้ยแข่งกี่รอบวะ3 รอบหรือเปล่า2 รอบโอเค ชูแรป ดิฟหน่อย โอ้แม่งกูไม่น่าดิฟเลยคนดูโอ้ชิบหายแล้ว เฮ้ย เอาใหม่เลยคนดูไม่น่าดิฟเลย โถ่เอ้ยดึงเบรกมือทีเดียวแม่งล่วงเลยอันดับ <laughs> มาเว้ย ไป Take it easy เอาหน่อยเอาหน่อย ตู่ตู่เฮ้ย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 โอ้โหทำไมเล่นอย่างนั้นวะโอ้โหแม่งรีใหม่เลยโอ้เซ็งว่ะ <laughs> แล้วทำไมมันเล่นอย่างนั้นวะเพื่อน โอ้ไม่ได้นะครับแบบเนี้ย คุณจะเล่นแบบวิถีจอมมารแบบนี้ไม่ได้นะ ผมจะรู้ว่าเลยอ่ะ ไป นี่ครับดีๆไม่ได้เนี่ยวะเพื่อน เอาหน่อยเอาหน่อย เย้โว้วโว้วโว้ ล่วงมาแล้วหนึ่งคนดูกระจัดคู่แข่งไปแล้วหนึ่ง <laughs> หลบไปครับน้องรถแรงจะวิ่งครับ รถแรงอยู่อู่รถหรูอยู่บ้านรถธนาคารอยู่สอนอน้องรู้หรือเปล่า เย้ ดิบครับดิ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 บสวยโอ้โหโว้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  ขับหน้ามันดีอย่างนี้นี่เอง เอาละ สวยครับ เย้ เอาเรื่องจัดจัด เนตรัสหน่อยไหมน้องนี่ สวยสวยสวยโอ้โหโอ้โหโทษทีครับพี่โทษทีครับพี่
หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richmanshop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop
โอ้ท่อโคตรลั่น ลั่นเกิน นี่ อ้าวเรื่องอันนี้รอบสองนะคนดู ต้องเข้าระวังนะนี่มุมอย่างเงี้ยมันแบบบานได้นะ รถเราแรงอยู่นะเอาพอเล่นบนคอมแม่งเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย รอครับ สวยนี่ยังมาช้านะยังพอแบบเข้าได้ เย้ เย้ finish win เอาที่หนึ่งไปครับน้อง สวยฮะพรีดีฮะเพื่อน very good boy นี่ ได้อยู่ได้อยู่คนดู ว้าวเฮ้ยมีผู้เล่นคนอื่นด้วยตรงนี้นะครับเงินละ15,000แล้วเว้ยจริงๆเราไปแต่งรถก็ได้นะแต่ผมเอาไว้ก่อนมาไม่อยากแต่งรถมันเปลืองเงินมาไล่ตบบอสทีละตัวก่อนดีกว่า ไปลุย <coughs> เย้ ลุยครับ วู้ฮู้ very good พอ frame rate ผมวิ่งดีจัดอยู่นะเกมนี้ <coughs> มาเว้ยมาเว้ยโอ้โหมาสด้าแม่ง แรงยังเลยวะ อินสติกอตดากาโบเดวิกอตจาปชาดิพอชาดิโตเดโบเฮ้ย โอ้โหเฮ้ยกูเบื่อบอทเกมนี้ว่ะเฮ้ยคนดูแม่งเอ้ย อะไรวะเอาไม่เอาไม่โอ้บอทแม่งกระลัวโพด บอททำไมมันชอบแบบ กูละงุนงิดมันชอบแบบปาดเข้ามาชนเราอะไรเงี้ย ลุย ไอ้บอทบากายาโร่เอ้ย ไอ้ตัดครับ ต้องระวังให้ดีนะ <coughs> นั่นสเต็ปบอร์ดนูมันเนื้อนะเบกอดเอาในมาจะชวนในมานะคุณในมูนเบบอร์ด ดันตูดดันตูด สวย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  โค้งนี้แหละโค้งนี้แหละ เข้าลึกเข้าลึกสวยสวยเพื่อนขอบคุณที่ดันละกัน นี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ วู้ฮู้ เอาเว้ยเป็นไงละไฟมึงหายไปอันหนึ่งนะ <laughs> ตามมาน้องเห็นแต่ฝุ่นนะบอกเลยกลับบ้านไปล้างรถนะฝุ่นเต็มหลังรถนะ <laughs> เอาเว้ยเอาเว้ย ไล่เอาไล่เอา เอาดิ ตลอครับ อ้าวเรื่อง นี่ในตัดหน่อย ในตัดหน่อยอร่อยชัวร์ ตลอครับ เว้ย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 เวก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  วู้ฮู้ อย่ามาแหลมนะครับอย่ามาแหลมเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ขวา เย้ ตูนไหม ตูนไม่ได้คนดูในตัดยังไม่มา คนในตัดไม่ออก เอาดิเอาดิเอาดิ ตูตูนตูตูนวู้ฮู้ ต้องดิฟโชว์ก่อนละการหนึ่งทีนะเนี่ยคนดูเย้ on next door กลับมาคุมมัน next door <laughs> เย้ come on baby สวยครับครับโพเคสนะครับ อ้าวเรื่อง มาว่า นี่ continue เข้าไปดูก่อนนะครับคนดู เปิดดูว่ามีอะไรนี่เราเข้าไปแบบแต่งรถสักหน่อยแล้วกันนะคนดูนะผมว่านะไหนละจุดแต่งรถมีทำส่งทำสีด้วยนะนี่สีมันโคตรแสบเลยเราทำสีสักหน่อยดีกว่า Styling Shop นะฮะท่านผู้ชมนะ อันนี้มันยังไม่เอา Sunset Speedway มานะคนดูนะ เอาเด้เอาเด้นี่มาแล้วจับ อันนี้อะไรอ๋อทำเบรกโอ้ อ้าวเรื่องนี่แต่งก่อนเลยนะคนดู paint body เลยแล้วกันเอาสีนะสีทั้งคันเลยนะเฮ้ยซีวิกมันต้องสีแหลมๆอย่างนี้เว้ย ซีวิกเขียวไหมนะ เด่นไปไหม สีเขียวแล้วกันครับ นี่แหละนี่แหละคนดู สวย จ่ายครับจ่ายเงินวู้ฮู้ เรียบร้อยเรียบร้อย enter by ครับ ไหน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 มีอันนี้ไหมนี่มีอะไรนะ เฮ้ยไฟใต้ท้องรถน่ะ นี่ steering โอเคขอไฟใต้ท้องรถดิ นีออนนีออน เชโดโอ้โหต้องเอาแล้วว่า บายเลยครับสี T-color สีไหนดิ ต้องสีตัดกันหน่อยนะคนดูอย่างเงี้ยสีแดงแล้วกันนะ สวย นี่หน่อยนี่หน่อย สีแดงแล้วกันนี่สวยเอาเรื่อง ซื้อเลยครับ เย่ โคตรแรมโคตรแรมนี่แหละซีวิกของเรา อุ้ยไฟหน้ารถอุ้ยมีอ๋อมีไฟหน้ารถด้วยมาเฮ้ย เอาสีไหนสีไหน เอาเหลืองอ่อยเลยแล้วกันเหลืองอ่อยเหมือนฟันคนดู <laughs> สวยฮะวู้ฮู้ มี smoking weed นะ ควัน มันต้องสีแบบวุ้งฟิงวุ้งฟิงหน่อยสีนี้เลยตังกูมดตูดอย่างวะเนี่ย <laughs> ว้า ฟันโคตรแรมเอาแบ็คไฟแบ็คไฟ เชดูอุ้ยเอาอันนี้3 ดอลแม่ง ต็อกโอ้ไม่เอาไม่เอา ปั๊บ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 โอ้โหนี่ต้องเติมนะคนดูนะบอกเลย นี่ไฟหลังไฟหลัง 1,500พี่ว่าไงเอาสีละกันนี่สีแดงครับสวย add to cart ลุย วู้ฮู้นี่แหละครับตัวซีวิกทรงนี้ครับไป เย้ come on baby อี boy นี่โอ้โห โหดจัดจัด โหลดต่ำสักหน่อยหนึ่งนะอย่างนี้นะคนดูนะโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม carx Street นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นก็ได้นะเป็นเวอร์ชัน PC นะท่านผู้ชมนะจริงๆเวอร์ชันมือถือก็มีนะครับอย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันด้วยนะครับภาพสวยจัดเลยนะสำหรับ PC นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรตึง
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง LINE Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย